สวัสดีครับ ผมทีจาก เอส ซี Film Crew ถ้าพูดถึงรถยนต์ไฮบริดทุกคนก็น่าจะนึกถึงเครื่องยนต์เบนซินถูกไหมล่ะครับ แต่เจ้านี่เลยครับ Mercedes-Benz GLE สามห้าศูนย์ ดี อี โฟร์ แมติก Exclusive เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Plug-in Hybrid ไปดูกันครับว่าน้ำมันหนึ่งถังวิ่งได้กี่กิโล Let's go. โอเค เข้ามาข้างในกันแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียว วันนี้มากับครอบครัวกันด้วยนะครับ ทริปครอบครัวกันเลยทีเดียว เข้ามาข้างในสิ่งแรกที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมนั่นเอง ก็คือจอ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับ สิบสองจุดสาม นิ้ว สอง จอนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ เป็นจอที่กว้างมาก มี Apple CarPlay Android Auto แต่ต้องเสียบสายนะครับ มันใหญ่ตระการตามากๆ แล้วก็ชัดมากๆ แต่เรื่อง Response นะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร บางทีนะครับ ออกจากตัวแอปเนี่ย แล้วมันก็จะมีอาการแหลกๆนิดนึง แต่ว่าก็จริงๆจริงๆก็ไม่ได้เป็นไรหรอกครับ แต่ว่าคันอื่นไปลองมาไม่เคยเจออาการนี้ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ Android Auto กับ Apple CarPlay นะครับ ไม่เต็มจอ ไม่เต็มจอในที่นี้ก็คือยังมีขอบดำอยู่ด้านข้างนะครับ ขัดใจนิดหน่อยเพราะว่าจอเนี่ยมันค่อนข้างกว้าง แต่พอเปิดแอปไม่เต็มจอเนี่ย เลยอาจจะรู้สึกอึดอัดใจนิดหนึ่งนะครับ เราเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ น้ำมันหนึ่งถังวิ่งได้กี่กิโลกับเจ้า จี แอล อี สามร้อยห้าสิบ ดี อี คันนี้ เมื่อคืนนะครับ เราขับมาจากกรุงเทพ เราขับไปแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรนะครับ อัตราการกินน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสอง ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ไฟฟ้านะครับเหลือ แปดสิบสอง กิโลเมตร ส่วนน้ำมันนั้นลงไป หนึ่งส่วนสี่ ของขีดแรกนะครับ เครื่องยนต์คันนี้ฟังแล้วอาจจะไม่ค่อยคุ้นหู เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรถ Plug-in Hybrid นะครับจะมาพร้อมกับเครื่องเบนซิน แต่คันนี้มากับเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับ เป็นเครื่องดีเซล แล้วก็มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนไฟฟ้านั่นเอง จับคู่มากับเกียร์ G-Tronic เก้า สปีดนั่นเองนะครับ แรงม้ารวมสูงสุด สามร้อยยี่สิบ แรงม้าแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ เจ็ดร้อย นิวตันเมตร สำหรับตัวเลขของเบนซ์นะครับ อาจจะอยู่ในเรียกว่าเชิงมาตรฐาน แต่คันนี้เนี่ยเป็นรถ สองจุดหก ตัน แล้วแรงม้าแค่นี้สำหรับคุณอาจจะมองว่าไม่พอ แต่นี่ครับ เราใส่โหมดสปอร์ตนะครับ และกดครับ ไปครับ คันนี้นะครับ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับ ภายใน แปดจุดเก้า วิ แล้วก็สามารถวิ่ง quarter mile นะครับ ภายใน สิบหก วิ เป็นรถ สองจุดหก ตันที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับ เป็นไงม้านั่งสบายไหม
สบายดีข้างหลังกว้าง
ข้างหลังกว้างใช่ไหม
อืม นั่งสบายแล้วก็มันก็ห่อหุ้มตัวทำให้ไม่โคลงไปโคลงมาใช่
ไม่ใช่โคงไว้โคงมา
ไม่เวลาเลี้ยวก็ไม่กลิ้ง
มารู้เปล่ามันมากับหนัง Nappa นะแต่กินมานั่งแหละมันกว้างแล้วก็นิ่มอำนวยความสะดวกเยอะ มีช่องรูเสียบ ยู เอส บี สอง รูข้างหลังแล้วก็ข้างหน้ามี สาม รูนะ ช่องเสียบ ยู เอส บี
เป็น Type C
Type C เหมือนเลยนะครับ มีแอร์หลังมาให้
แอร์เย็นมาก
มี อ่าแอร์เย็นมากแม่บอกม่านไฟฟ้าก็ปกติจะเป็นม่านแบบดึงขึ้นใช่ไหมนี่มาเป็นม่านไฟฟ้านะครับ แล้วก็ถ้าใครหิวน้ำนะ ก็มีที่วางแก้วด้านหลังข้างหน้าสี่หลังสี่ก็จุใจกันเลยทีเดียวป่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อน โอเคครับตะกี้เราไปกินข้าวมาแล้ว อิ่มมากกินไปเยอะมากเลยนะครับ โอเค มาพูดถึงตัวรถกันต่อนะครับ ล้ออลลอยนะครับ ห้า ก้าน ไซส์ ยี่สิบ นิ้ว ด้วยความที่ได้ล้อมาเล็กกว่าเนี่ย ก็จะได้แก้มยางที่ใหญ่ขึ้น ข้อดีคือมันนั่งสบายขึ้น เพราะว่ามันสามารถรับแรงกระแทกได้มากขึ้น แล้วก็อีกอย่างนะ แก้มยางใหญ่ขึ้นเนี่ย จะบอกว่ามันประหยัดกว่า เพราะว่าตัวล้อเนี่ยมันเล็กกว่าทำให้น้ำหนักมันเบากว่านั่นเองนะครับ พูดถึงเรื่องความประหยัดนะครับ รถคันนี้เนี่ยยังมีโหมดการขับขี่มาให้เลือกอีกด้วยนะครับ หลายโหมดมากๆ มีนะครับ Comfort Sport Eco Individual นะครับ แล้วก็โหมด Off Road ซึ่งโหมด Off Road ก็ไม่น่าจะต้องอธิบายกันเยอะเนาะ ก็เอาไว้ขับ Off Road เลยแหละ แล้วก็ที่มีเพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถ Plug-in Hybrid ก็คือโหมด Electric นะครับ โหมด Electric เนี่ยจะสั่งการให้รถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าคุณกดเยอะๆนะเนี่ยสมมติเร่งสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยปุ๊บมันก็ยังจะใช้เครื่องมาช่วยเสริมเรื่องแรงนะ แต่ว่ามันจะคุมให้รถเนี่ยใช้ไฟฟ้าซะมากกว่า แล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับ ก็คือโหมด Battery Level มันจะช่วยคงระดับของไฟฟ้าให้นะครับ ก็คือสมมติว่าเรามีแบตอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็อยากให้มันอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็เข้าโหมดนี้ปุ๊บแล้วรถมันก็จะสั่งการให้เครื่องยนต์ติดปุ๊บอ่าข้อดีมันดียังไงอ่ะสมมติผมวิ่งเข้ากรุงเทพแล้วผมอยากไปใช้ไฟฟ้าตอนอยู่กรุงเทพเพราะว่าถ้าขับน้ำมันในเมืองมันก็เปลืองกว่าถูกไหมล่ะแล้วก็เก็บไฟฟ้าไว้ใช้ที่หลังอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ ค่อนข้างง่ายสะดวกดี มาอัปเดตระยะทางกันดีกว่าตะกี้นะครับเราวิ่งไปแล้ว สองร้ ร้อยสี่สิบสองจุดห้า กิโลเมตรแล้วนะครับ ตอนนี้อัตราการกินน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดหก ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ไฟฟ้าเหลือแค่ สี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้น ส่วนน้ำมันยังวิ่งได้อีก เจ็ดร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ยังเหลือเยอะมาก สำหรับด้านท้ายของเจ้า จี แอล อี คันนี้นะครับ ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าครับ แล้วก็สามารถเตะเปิดได้ด้วยนะปึ๊บ อ่า นี่สุดยอดครับ ความจุด้านในนะครับ ถ้าแบบมี cover ปิดอยู่เนี่ย ได้ สี่ร้อยห้าสิบ ลิตรนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราปิดแล้วเราพับเบาะเรียบเลยนะครับ ได้ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ลิตร แต่ว่าข้อเสียนะครับก็คือไม่มีเบาะแถวสามเหมือนเจ้า จี แอล อี สามร้อย นะครับ คันนี้ไม่ได้เบาะแถวสามมา เพราะว่ามีแบตลูกมันเริ่มเทิ่มเลย แล้วก็พื้นที่เก็บของก็จะน้อยลงนิดหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไร แต่ข้อดีนะครับคือเราสามารถปิดฝาท้ายแบบนี้ได้ ดึงปึ๊บ อ่า แล้วมันก็จะปิดลงมาอย่างนี้นี่เอง สุดยอดนะครับ ข้อเสียอีกอันของเจ้า จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี อี นะครับ ก็คือเป็นรถคันใหญ่โตมโหฬารใช่ไหม แต่ไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ มีแต่กล้องถอยหลังอะ แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคัน อืม หลังจากที่อธิบายฟังก์ชันแล้วก็ให้ดูกันว่ารถคันนี้มันมีอะไรบ้างแล้วเนี่ยคร่าวๆนะครับ เรามาพูดถึง feeling การขับกันบ้างดีกว่าว่าคันนี้ขับแล้วเป็นยังไง เริ่มเลยนะ เรื่องช่วงล่างนะครับ ทุกคนอาจจะมองว่าเอ้ยคันนี้เป็นรถ เอส ยู วี คันใหญ่โตโมโหฬารเข้าโค้งอาจจะน่ากลัว เอาจริงไหม ถ้าคนไม่เคยขับรถใหญ่นะครับ อย่างผมเนี่ย ก็รู้สึกน่ากลัวนะ เพราะว่าอาการโคลงมันค่อนข้างเยอะ อ่ะเนี่ยกำลังเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะครับ เดี๋ยวเอาฝืนมันหน่อยก็ได้ปึ๊บ มันจะมีอาการที่เรียกว่า เอ่อ ดิ้นนิดนึงแล้วกัน ด้วยตัวล้อด้วยแหละ ที่แก้มยางเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่เนาะ ยางมันก็จะมีอาการดิ้นนิดนึง บวกกับน้ำหนักรถที่ค่อนข้างเยอะนะครับ โมเมนตัมการเอียงเนี่ยมันก็จะค่อนข้างมาก แต่มองว่าถ้าความเร็วต่ำเนี่ยมันดีมาก มันนุ่ม มันเก็บลอน เก็บการกระโดด การยวบ การขึ้นได้หมดเลย นิ่มนั่งสบาย อ่ะ ปาม้านั่งสบายปะล่ะ ปาม้าบอกนั่งจะหลับแล้วเหมือน
หลับไปแล้ว
หลับไปแล้วนะ เหมือนอยู่บนเรือ <laughs> เพราะว่า
เรือบิน
สบายสบายเหมือนนั่งอยู่กับที่ที่บ้านเลย
สบายมาก เหมือนนั่งอยู่บนโซฟาใช่ไหม
ใช่
นั่งสบายมาก ด้วยเบาะหลังด้วยแหละ ที่มันกว้างมากนะ แล้วก็มีพื้นที่ขาเยอะมากๆ เดี๋ยวถ่ายอินเสิร์ตให้ดู อ่ะ แล้วความเร็วสูงล่ะเป็นยังไงช่วงล่าง พวงมาลัยนะ มันเป็นพวงมาลัยที่ค่อนข้างเบา คือปกติเนี่ย รถใหญ่นะ พวงมาลัยจะค่อนข้างน้ำหนักเยอะนิดนึง แต่คันเนี้ยมันเบาเนี่ย มันไปไวมาก สำหรับผมมันไม่มีความมั่นใจ ผมรู้สึกว่ารถมันอยากไปก่อนที่ผมจะสั่งการมันอีก แล้ว feel ถนนเนี่ยมันหายไปนะครับ อ่ะ เนี่ยผมเข้าโค้ง เก้าสิบ โค้งซ้ายนะครับ อ่ะ กดไปอีกร้อยหนึ่งนะครับ ฟึบเอียงพวงมาลัยไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่ารถเนี่ยมันไปก่อนเลย ซึ่งถามว่าจริงๆมันเป็นข้อดีไหมมันก็เป็นข้อดีนะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าในเหตุการณ์ที่แบบ ฉุกเฉินจริงๆแล้วต้องหักหลบเนี่ย อาจจะทำให้คุมตัวรถไม่ได้ แต่ด้วยด้วยความที่เป็นรถขับสี่ด้วยแหละ ก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไร อ่ะคราวนี้มาพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์คันนี้อย่างที่บอกไปว่า สามร้อยยี่สิบ แรงม้า พอไหมมันพอ แล้วขับในเมืองเนี่ยต้องบอกว่านิ่มมากๆ ตอนนี้ผมขับอยู่ถนนที่เรียกว่าเป็นมันตัดระหว่างเครื่องยนต์กับไฟฟ้า สมมุติว่าช่วงที่ผมไม่ได้เหยียบเยอะเนี่ย มันก็ตัดเป็นไฟฟ้าให้ แล้วเสียงก็จะเงียบมากๆนะครับ แล้วพอผมอยากกด อ่ะปึ๊บ เครื่องยนต์ก็จะมาพร้อมบวกกับไฟฟ้า แล้วก็อัตราเร่งเนี่ย ก็เยอะอยากแซงเมื่อไหร่ก็แซงได้เลยนะครับ บวกกับเกียร์นะครับเก้า speed เนี่ย ต่อเกียร์นิ่มมากๆ แล้วจะบอกว่าตอนที่ไฟฟ้านะมันสวิชไปเป็นเครื่องยนต์เนี่ย มันแทบจะไม่ได้รู้สึกว่ารถ สตาร์ทเครื่องเลย เพราะว่าตรงนี้นะมันไปใช้ไฟฟ้าในการปั่น belt นะครับ ให้สตาร์ทเครื่อง ปกติมันจะสตาร์ทเลยใช่ไหมแล้วเครื่องก็จะสั่นโอ้มแล้วก็จะแบบเฮ้ยทำไมรู้สึกว่ามันไม่นุ่มเลยอะไรเงี้ยเครื่องพังไหมเนี่ยอะไรเงี้ย แต่อย่างนี้อันคันนี้ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะครับ อ่ะแล้วก่อนหน้านี้เราพูดถึงเบาะด้านหลังไปแล้ว เรามาพูดถึงเบาะแถวหน้ากันบ้างดีกว่าสำหรับเบาะคนขับนะครับสำหรับผมอะมองว่ามันใหญ่มาก แต่ใหญ่มากเนี่ยก็อาจจะเป็นข้อดีและก็ข้อเสีย สำหรับผมนะ มันเป็นข้อเสียเพราะว่าผมรู้สึกว่า มันใหญ่ไป แล้วมันมีพื้นที่ในการขยับเยอะเวลาเข้าโค้ง ผมรู้สึกว่าผมไม่มั่นใจ ผมรู้สึกว่าตัวผมจะปลิวอยู่ตลอดเวลา แล้วอีกอย่างนะ คือนี่เลยที่วางแขนด้านขวาเนี่ย มันไกลตัวเลยกัน นี่ขนาดผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก นะ แขนผมก็ค่อนข้างใหญ่อะนะ มันยังต้องแบบยืดออกไปเพื่อที่จะวางแขน อันนี้ก็เข้าใจเพราะว่าด้วย body รถที่ย้ายใหญ่ แต่ที่เจ๋งกว่าคือมันสามารถปรับทุกชิ้นส่วนของเบาะได้นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านั่นเอง มีด้านหลังมาให้ ด้านหลังสามารถเอาขึ้นเอาลงได้ แล้วก็เข้าออกได้นะครับ ได้ทุกทิศทาง แต่ด้านหลังของเบนซ์ เอาจริงๆไม่ค่อยสบาย ผมไม่เข้าใจว่าทำไม อาจจะเป็นเพราะว่าผมตัวสูงแล้วสันหลังผมมันไอ้ตรงโค้งเว้าหลังมันอาจจะสูงนะ มันก็เลยอาจจะรับไม่พอดี กลายเป็นว่าจริงๆอ่ะส่วนมากอ่ะผมเอาลงด้วยซ้ำเพราะว่ารู้สึกว่า มันปวดหลังอ่ะ เรามาพูดส่วนของ aspect การใช้งานกันบ้างดีกว่า ด้วยแบตเตอรี่ลูกใหญ่มโหฬารวิ่งได้ร้อยกิโลเมตรเนี่ย แค่ไฟฟ้าอย่างเดียวนะ มันดีมาก ถ้าเขาถ้าบอกว่าคุณเอาคันนี้มาขับในเมืองอย่างเดียวเนี่ย มันแทบจะเป็นรถไฟฟ้าอย่างเดียวเลยด้วยซ้ำมันแทบจะเป็นรถที่ไม่มีเครื่องยนต์แล้ว เพราะว่า ขับในเมืองคุณคุณคงไม่ขับเกิน หนึ่งร้อยอ่ะ แล้วข้อดีอีกอย่างของระบบไฟฟ้าเนี้ย คือต่อให้แบตมันมันโชว์ว่ามันวิ่งได้อีกศูนย์กิโลนะ แต่คุณอยู่ในสภาวะรถติดเนี่ย คุณก็ยังใช้ไฟฟ้าได้นะ มันกลายเป็นว่ามัน recharge แล้วมันก็วิ่งได้เรื่อยๆ feeling การขับต่อมาที่ต้องพูดถึงนะครับ ก็คือเรื่องเบรก คราวนี้เบรกคันนี้ด้วยความที่มันเป็น plug-in hybrid อะเนาะ มันก็มีระบบไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเบรกมันไม่ค่อย consistent ไม่รู้เพราะอะไร บางทีมันหนัก บางทีมันเบา แล้วบางทีมันมาเยอะ บางทีมันมาน้อย อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าการทดไฟฟ้าหรืออะไรผมไม่ชัวร์ แต่คันอื่นที่เคยลองไม่ได้ให้ feel นี้ อย่างผมเทียบนะ Toyota ซี เอช อาร์ เนี่ยมีการเบรกที่ consistent ที่สุดแหละ บอกไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะน้ำหนักรถด้วย บวกกับการทดไฟฟ้า บวกกับพื้นผิวหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็อาจจะเสียความมั่นใจตรงนี้นิดหน่อย อ่ะ แล้วเรามาพูดถึง safety ของตัวรถกันนะครับ คันนี้เนี่ยช่างน่าเสียดายว่าฟีเจอร์มันยังไม่ ไม่ ไม่ สองพันยี่สิบสอง อ่ะ ใช้คำนี้แล้วกัน อย่างเช่น อ่ะ ที่ผมเคยพูดไปแล้วก็คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาไม่มีมาให้ แต่คันนี้ยังดีครับ มี Cruise Control ไม่ Adaptive แต่ก็มี Pre-Collision Alert มาให้ มี Blind Spot Warning มาให้นะครับ มี Lane Keeping Assistant มาช่วยด้วย ทำให้ขับระยะไกลเนี่ยง่ายมากขึ้น นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังมี limit คันเร่ง limit speed มาให้ ก็คือถ้าเราไปตรงพวงมาลัยนะครับ เราเรากดลงตรงนี้ปุ๊บ มันจะขึ้นคำว่า limit มาให้ แล้วเราก็กดเซตปุ๊บ อ่า คราวนี้สมมติว่าผมเซตไว้ร้อยหนึ่ง ผมจะไม่สามารถเหยียบเกินความเร็วหนึ่งร้อยได้ ไม่ว่าผมจะเหยียบจม อ่ะ เนี่ยผมเหยียบจมเลย มันก็จะ limit อยู่แค่ร้อยเดียวเท่านั้น ส่วนตัวผมชอบใช้มากกว่าเป็น cruise control นะ เพราะว่า cruise control เนี่ย ถ้าสมมติว่ามีรถคันข้างหน้าเนี่ยมันเบรกกระทันหัน เราก็ต้องมาเบรกอยู่ดี ถึงแม้ว่ามันจะมี pre-collision alert แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราไม่มั่นใจอยู่ดีนะครับ แล้วฟีเจอร์ของรถนะครับ ก็ยังมีเบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมกับเบรกโฮให้นะครับ แล้วคันนี้นะยังมี ambient lighting มาให้ หกสิบสี่ สีนะครับ เอาจริงๆจะบอกว่าเมื่อคืนอะขับมาใช่ไหม มันรู้สึกมันก็ relaxing ดีนะ สี หกสิบสี่ สี พี่ชีชอบไหม ชอบสีแดงใช่ไหม ซิ่งดี เราส่วนตัวผมชอบสีฟ้า สีฟ้าเบนซ์เลยอะนะ ที่เป็นแบบฟ้าสว่างๆหน่อย เออ สบาย อ๋อ คันนี้มีฟีเจอร์หนึ่งเจ๋งมาก โหมด Seat Comfort นะครับ มันจะค่อยๆขยับเบาะของเรา ทีละเล็ก ทีละน้อย ให้เรารู้สึกว่าเราขยับตัวอยู่ เราจะได้ไม่เมื่อย เอ้ย มันเป็นอะไรที่เจ๋งนะ แล้วผมรู้สึกว่ามีอยู่ในรถไซส์เนี้ย มีอยู่ในรถที่คนจะเอาออกไปต่างจังหวัดเยอะๆ มันดีมาก อ๋อ แต่ข้อเสียของรถคันนี้นะครับ ก็คือ มันไม่มี wireless charging มาให้ แล้วก็ที่วางโทรศัพท์เนี่ย เนี่ย ตอนนี้ผมวางอยู่บนคอนโซลเนี่ย มัน มัน มันวางยังไม่ค่อยได้ คือรถไซส์นี้มันควรจะมีที่วางเฉพาะของมันหรือเปล่า คือโอเค ถ้า ถ้าคุณบอกว่ามันมี มันก็มีแหละ มันอยู่ข้างหน้าเนี่ย แต่พอคุณวางแก้วน้ำสองแก้วปุ๊บแล้ว มันหยิบไม่ได้ แล้วก็เครื่องเสียงของรถคันนี้นะครับ ได้แค่นี้จริงๆ very very good ไม่เคยลองรถเบนซ์คันไหนแล้วไม่ถูกใจกับเครื่องเสียงเลย
มาเรามาพูดถึงการใช้เจ้า จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี อี คันนี้นะ แบบไฟฟ้าแล้วก็การชาร์จของเจ้ารถคันนี้ คันนี้นะครับมีแบตเตอรี่ขนาด สามสิบเอ็ด กิโลวัตต์ hour ซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆทำให้รถคันนี้เนี่ยมันสามารถขับไฟฟ้าได้ตาม ดับเบิลยู แอล ที พี นะ หนึ่งร้อย กิโลเมตร แล้วเราลองขับจริงๆเนี่ย หนึ่งร้อยสิบ ถ้าคุณไม่ได้กดอะไรมากมาย หนึ่งร้อยสิบ ทำได้แน่ๆ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร ก็ชีวิตประจำวัน หนึ่ง วันแทบไปใช้ไฟฟ้าล้วนๆได้เลย มอเตอร์ไฟฟ้าของคันนี้เนี่ยก็แรงเช่นกัน หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ก็ทำแรงม้าน่าจะอยู่สักประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าแรงม้า แล้วก็แรงบิดเยอะถึง สี่ร้อย นิวตันเมตร ก็ทำให้รถคันนี้ขับสนุกมากๆ แต่การที่มีแบตและก็มอเตอร์ที่อันใหญ่ขนาดนี้ข้อเสียหลักๆเลยก็คือเจ้า สามห้าศูนย์ ดี อี คันนี้ไม่ได้มาพร้อมกับ Wall Charger พอไม่ได้มาพร้อมกับ Wall Charger ทำให้เกิดอะไรขึ้น มันจะมีแค่ตัวสิ่งที่เรียกว่า emergency charge ก็คือที่เสียบปลั๊กบ้านนั่นแหละ เข้าได้สูงสุดแค่ สองจุดสี่ กิโลวัตต์ ชาร์จเจ้า สามสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ hour ให้เต็มเนี่ยใช้เวลามากถึง สิบสามถึงสิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งพอมันเยอะขนาดนั้นน่ะ มันใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆได้ยากมากๆ คุณต้องกลับมาถึงบ้านเย็นๆ เพื่อที่คุณจะต้องชาร์จให้เต็มในการที่จะออกไปในวันถัดไป แต่ว่าถ้าคุณมี wall box การชาร์จก็จะหดลงมา เพราะ เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์เนี่ยทำให้การชาร์จแบตลูกนี้เร็วขึ้นจาก สิบสาม สิบสี่ ชั่วโมง เหลือแค่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเอง แบบนั้นอ่ะใช้งานได้ง่ายมากกว่า ผมลองเอารถคันนี้ไปชาร์จที่บ้านอ่ะ เสียบปลั๊กธรรมดาไปถึงบ้านประมาณ สามทุ่ม ชาร์จเสร็จประมาณ สิบ โมง โอ้โห ถ้าคุณกลับบ้านมา สามทุ่ม แล้วคุณจะต้องการออกจากบ้านตอนประมาณ แปดโมง เจ็ดโมงเช้า แปลว่าคุณจะออกไปแบบแบตไม่เต็ม ถ้าสมมุติคุณมีเจ้า wall charge เนี่ย มันจะทำให้การชาร์จเนี่ยเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วคุณจะออกจากบ้านทุกวันเนี่ยด้วยแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไวมากยิ่งขึ้น แล้วก็การชาร์จที่บ้านก็ถูกกว่าการที่จะเราจะเอาออกไปชาร์จที่แบบปั๊มปตทที่ตอนนี้เขาเก็บตังค์แล้วด้วยนะ มี wall box ชาร์จได้มันก็จะเร็วกว่า แต่เท่ากับว่าอะไรครับ คุณซื้อ จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี อี คันนี้เนี่ยในราคา สี่ ล้านกว่าบาทมาแล้วเนี่ยคุณยังต้องเสียตังค์นะครับในการซื้อเจ้า wall box อีกประมาณ สี่ ห้า หกหมื่นบาท เพื่อที่จะใช้งานคันนี้ได้สะดวกมากยิ่งขึ้น มันเป็นรถที่ดีมากๆ ถ้าคุณมี wall charger นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าทีจะสรุปรถคันนี้ว่ายังไง ไปดูจ้า
เปิดให้สิได้ มาเรามาสรุปเจ้า จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี อี คันนี้กันดีกว่านะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถดีเซล Plug-in Hybrid นะ ก็จะมีความแรงแล้วก็ประหยัดมากๆนะครับ แต่ที่ผมชอบนะคือการตัดต่อระหว่างเครื่องยนต์กับเครื่องยนต์ไฟฟ้า มันตัดต่อได้เรียบเนียนมาก คือเอาจริงๆก็คือไม่รู้เลยว่าตอนไหนใช้ไฟฟ้าอยู่ ตอนไหนใช้เครื่องยนต์อยู่ และอีกอย่างคือแบตก้อนเนี้ยนะ มันใหญ่มากๆ คือเขาเคลมไว้ว่ามันวิ่งได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะ แต่ในชีวิตจริงเนี่ยที่พวกผมลองนะ มันวิ่งได้เกินนั้น ประมาณเอาจริงถ้ายิ่งวิ่งไปเรื่อยๆ มันก็ใช้ไปได้เรื่อยๆ ต่อให้มันขึ้นว่ามันวิ่งได้ศูนย์กิโล มันก็จะ recharge แล้วมันก็จะใช้ได้ในโซนความเร็วต่ำ ส่วนในเรื่องการขับขี่ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบช่วงล่างเท่าไหร่ มันให้ความนุ่มนวลมากเกินไป ผมอาจจะเป็นคนชอบรถสายสปอร์ตซะมากกว่า ก็อันนี้แล้วแต่ preference ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ รถคันนี้เหมาะกับใคร จะมองว่าใช้ในเมืองใช้ได้ไหม ใช้ได้ดีนะครับ เพราะว่ามีระบบขับเคลื่อนไฟฟ้ามาช่วยนะ ก็จะใช้น้ำมันน้อยลงมากๆ แล้วถามว่าออกต่างจังหวัดได้ไหม ก็เราก็พิสูจให้ดูแล้วว่ามันสามารถออกต่างจังหวัดได้เช่นกัน รถคันนี้เนี่ยมีถังน้ำมันจุได้ถึง หกสิบห้า ลิตรนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลเทอร์โบคันนี้เนี่ยไม่ได้ให้แรงน้อยเหมาะกับการขับขี่ออกต่างจังหวัดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นรถ จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี อี คันนี้เนี่ยเป็นรถ เอส ยู วี ที่น่าเล่นน่าสนใจมากๆเลยคันหนึ่งนะครับ เหมาะกับการใช้ชีวิตในเมือง หรือว่าจะเป็นการใช้ชีวิตในการออกต่างจังหวัดก็เหมาะเช่นกัน
สำหรับทริปนี้นะครับ เราวิ่งไปทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบ กิโลเมตร ใช้น้ำมันไป สามสิบเก้าจุดเจ็ด ลิตร ซึ่งอัตราการกินน้ำมันของทริปนี้นะครับ จะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร ถ้าหากน้ำมันเต็มถังจะวิ่งได้ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรกันเลยทีเดียว
ทั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณ Mercedes-Benz Thailand ที่ให้เจ้า จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี อี โฟร์ แมติก Exclusive คันนี้มาให้เราได้ลิ้มลองกันด้วยนะครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง The เอส ซี Film Crew แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีช่องทางติดต่อ Facebook และ Instagram The เอส ซี Film Crew แล้วก็มี ไอ จี ของพวกเรานะครับ ทีวรงค์สันนิเทพ แล้วก็เดี๋ยวคนอื่นเดี๋ยวเราใส่ไว้ในลิงก์ด้านล่างนะครับ วันนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ ไปละ ยกหนี